สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับรายการ THUNDERZZ Gamer รายการอะไร
ทำไมไม่เอาลายน้ำออกอะ
ดี
นี่ผาคิดแบบโง่มากโอ้ยเกือบกับเอาเอาเอาสู้เหรอสู้เหรอน้อง
รายการนี้จะไม่มี
เอ้ยเอ้ยมัน เอ้ย
รายการนี้จะไม่มีคำหยาบนะครับ
เอ้ยอะไร
จะบอกให้
ใช
ใช่จะบ่อกให้ครับให้รู้เอาไว้เลยนะครับ
จะบอกให้ไม่รู้ครับ
จะบอกให้รู้เลยนะครับรายการพวกเราไม่มีคำหยาบ
ใช่ใช่พอผ่านไปหลายๆคลิปเท่านั้นแหละตั้มมี่ไม่ใช่
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้งทุย
แต่ใช้ไว้ในเครื่องซักผ้า
อะไรของบาสเลิกเลิกล้อเหอะ
อ่ะไม่เคยถอดทิ้งไง
เออ
ฮัลโหลครับ
อ๋อ ผมนี่ไม่เข้าใจมุกบาสเท่าไหร่นะ
อ่า
นี่เป็นการแข่งกันแบบโหดเหี้ยมอื้อหือคว้าอันดับห้าสิบเอ็ดไปแล้วทางด้าน THUNDERZZ ดูดูใหญ่ขึ้นว่าผาดู ตอนนั้นเราเคยได้ที่หนึ่งอยู่แต่ยังไม่ได้อัดรายการอ่ะ กิฟฟอร์ดครับกิฟฟอร์ดมาไล่ผม เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย what the fuck ดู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 
ไม่มี
ดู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  ดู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  โหดครับโหดโหด นี่นี่นี่ ลาดครับ เอ้ยผาเล่นอะไรเนี่ย
เนี่ย น้องกับ คุณกิรัน ลาเรนเจอร์คูทูเปีย มาครับ ทำไมพอลงคลิปมันรู้สึกสีแปลกๆนะ และอื่น ในทันเดอร์ซิสเกมเมอร์
ก็มาดูจาก โทรศัพท์มันเก่าแล้วไม่ใช่เหรอมันก็ดูจากโทรศัพท์นะดูจากภาพ
เปล่าไม่ใช่ตอนที่ทำมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่ไง อือหืออือหือ เข้ามาไอ้น้อง ไอ้เขียวอะไอ้ลูกเขียวอะ แล้วอยู่ยี่สิบเก้าแล้วนะผาอันดับอะ อุ้ยเดี๋ยวเอ็นจุดจบไม่เอาไม่เอา
ย้ายไปนั่งโต๊ะย้ายไปนั่ง ย้ายไปนั่งโต๊ะนู้น
ทำไมอะ ทำไมอะ
นั่งหันหน้าเข้าดีวะ เวลาพากจะได้พากง่ายๆหน่อย เดี๋ยวส่งไลน์หาบาสก่อน
โอ้ยคนที่ชื่อว่าขอให้ได้อันดับห้านี่คือแบบ โอ้โห อือหือ เล่นกดดันพวกเรามากพวกนี้ อยากจะกิน สีแดงอุ้ยจะมาให้กินซะดีๆเถิด อะไรวะ มันเร็วอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ เฮ้ย เข้าไปเด็กเข้าไปในดงหญ้า เดี๋ยวจนมุมแน่เลยอ้าว ยี่สิบสองครับตอนนี้ อย่าอย่าอุ๊ยงานงอกแล้ว เอื้อโอ้ยจำชื่อเขาไว้ว่าโปรจ้า ช่วยจริงๆอ้าวได้เงินห้าสิบ เฮ้ย อู้สามร้อยแล้วสามร้อย under อะไรวะเนี่ยมันต้องการ thunder อ๋อมันเขียนไม่พอมันเขียนไม่พอ นี่มันเขียนในเกมว่า thunder แต่ ช่องมันไม่พอให้ ซีครับ ให้ดูพูดง่ายๆ โอ้โหนี่หลบด้านซ้ายหลบขวาดีล็อกหลบครับโอ้โจไปโจไอ้โจดีดีเขาเรียกเด็กเร็วเด็กเก่งเด็กเก่งครับเด็กเก่งเด็กเก่งนี่ล็อกหลบครับล็อกหลบ ซ้ายขวาหมุนหมุนหมุนมีหมุนครับมีหมุน ลงละลงไปลงไปลงไปโอ้โห ทะลุครับทะลุ ใครเล่น พี บี เตรียมติดตามคลิปของ พี บี ได้นะครับ เดี๋ยวผมลง พี บี ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยววันหยุดนะเดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวมีรู้เลย วันศุกร์นี่รู้แน่รู้แน่
อย่ามีคำหยาบ
เอออย่ามีคำหยาบนะ ไม่มีอะไรทำเท่าไหร่เลยอะนะ เดี๋ยว channel นี้เดี๋ยวเราไปปรับให้มันอัดได้เกินสิบห้านาทีด้วยเวลาลงจะได้นี่ลงได้นานๆ
ไปแล้วใช่ไหม อย่ามีคำหยาบ สุกไหน ไป ไปอย่าลืมหา พี บี พวกฮอน League of Legends อะไรพวกนั้นนะ
เออเออ
อัดเกมในคอมอ่ะ
เออเดี๋ยวผมอัดเกมในคอมด้วยอัดในโทรศัพท์อย่างเดียวน่าเบื่อโอ้โหเล่นนานเชีย เฮ้ย
เกือบเอากลับบ้านอยู่แล้ว
อะไรอะผาดูครับเพื่อนผมเขาจะเอากระเป๋าของผมไปแล้ว เนี่ยอยากได้อันนี้มากเลย เราจะมารีวิวแคปทางด้านสปายเนี่ยครับขวาสุดเนี่ยมีแต่โหดๆ มาร์ทบูท อ๋อ อืมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มากเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยไปเล่นต่อดีกว่า เดี๋ยวเงียบ จัดไป อากาสักรอบ เอาสักอีกสักสองรอบมา เฮ้ย ชุบอ่ะ โทษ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 เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะ โทรศัพท์มันค้างนิดนึง คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าไม่ค้าง แต่จริงๆแล้วมันค้าง อันเนี้ย อันเนี้ยได้เสียวเสียว โยกครับโยกไปโยกไปโยก โยกไปโยก โยกไป มามามาเราจะมาฆ่าตัวตายครับ อืม มาเราจะทำการ ฆ่าตัวตายกันแล้วครับ แจ็คฟี่ แจ็คฟี่ ฮือฮือ ฮึฮึ ฮึฮึ เอือ ไปแล้วดีกว่า